สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องกอด เรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ที่แปลกไปจากคนอื่น คือเขามีสามแขน ถึงแม้ว่าแม่ของเขาจะบอกว่าเขาคือคนพิเศษ แต่ในสายตาคนอื่นเขากลายเป็นตัวเชื้อโรคมาตั้งแต่เด็กๆจนโต ไปไหนก็มีแต่คนรังเกียจและกลัวเขา เขาเลยตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปผ่าตัดเอาแขนที่สามออก แต่ระหว่างทางก็ได้เจอกับหญิงสาว เธอจะไปตามหาแฟนที่กรุงเทพ แต่ระหว่างทางก็มีแต่คนจ้องจะลวนลามเธอ ขวานได้ช่วยเธอเอาไว้ จนได้เธอมาร่วมทางไปด้วยกัน ทั้งสองคนเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กัน โดยที่หญิงสาวไม่รังเกียจแขนที่สามของเขาเลย และยังขอร้องไม่ให้เขาไปตัดออกอีก เขาจะทำยังไงกับแขนที่สามของเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆ แค่แอดไลน์มาที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกนจาก คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทางดักดัก Premium มีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท ดัก พี เอ็ม เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าขวาน ขวานดูเป็นผู้ชายปกติทั่วๆไป แต่เวลาที่เขาไปไหนมาไหน จะมีแต่สายตาคนจ้องมองเขา นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีสามแขนนั่นเอง ขวานมีสามแขนมาตั้งแต่เกิดจนเป็นข่าวดังใหญ่ไปทั่วประเทศ และเขาก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มาจนโต การที่ขวานมีสามแขน เขาสามารถทำอะไรได้มากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า ของก็ถือได้มากกว่าคนที่มีสองแขน ขวานทำงานอยู่ไปรษณีย์ หน้าที่ของเขาคือคัดแยกจดหมาย ซึ่งขวานก็ทำได้ดีมากๆ ทำได้ไวกว่าเพื่อนๆ ขวานมีรักแรกเป็นสาวดาวโรงเรียนที่ชื่อว่าหลิน ทั้งสองคนคบกันเป็นแฟน แต่สุดท้ายวันหนึ่งหลินก็บอกเลิกขวานเพื่อไปแต่งงานกับคนอื่น โดยการเอาเรื่องแขนของขวานมาเป็นการบอกเลิก บอกว่าเวลาเธอเดินกับขวาน เธอเลือกไม่ถูกว่าจะจับมือไหนของขวานดี หลังจากนั้นขวานก็ได้มาคบกับแอนสาวที่ทำงาน แต่ก็ต้องโดนบอกเลิกเพราะว่าขวานไม่ได้รักเธอจริงๆ เธอคิดว่าขวานมาคบกับเธอเพราะเธอไม่สวย ขวานคิดว่าเธอจะไม่เลิกกับขวานแน่ๆ และขวานก็ยังลืมหลินไม่ได้ แถมในวันเกิด ขวานยังซื้อตุ๊กแกปลอมมาเป็นของขวัญให้กับแอนอีก ขวานจะมีร้านตัดเสื้อที่เป็นร้านประจำอยู่หนึ่งร้าน เจ้าของร้านชื่อว่าลุงทวี แม่พาขวานมาตัดเสื้อกับลุงทวีตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าขวานใส่เสื้อเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ แล้ววันนี้คนที่ทำงานก็เข้ามาบอกขวานว่าให้ไปเอาเสื้อที่ตัดเพื่อที่จะไปงานแต่งของหลิน ขวานก็เลยรีบไปทันทีแล้วก็บ่นลุงทวีว่าเขาไม่ได้สั่งให้ตัดซะหน่อย ลุงตัดเองแล้วยังไปบอกคนอื่นอีกว่าเขาจะไปงานแต่งหลิน แต่พอขวานไปถึงก็ต้องช็อกเพราะเจอลุงทวีนอนตุยอยู่ที่พื้น เพราะว่าถั่วที่กินเข้าไปติดหลอดลมเข้า ขวานก็เลยรีบเรียกรถมารับตัวลุงทวีไป ชาวบ้านก็พากันแซวว่าขวานจะไม่มีเสื้อใส่แล้วหลังจากไม่มีลุงทวีแล้วขวานก็เลยคิดที่จะไปกรุงเทพเพื่อที่จะไปตัดแขนที่เกินออกเขาโทรติดต่อที่โรงพยาบาลไว้เป็นโรงพยาบาลที่บอกว่าจะผ่าตัดให้เขาฟรีพอเมื่อหลายปีก่อนรายการวนเวียนชีวิตเคยมาทำการถ่ายทำชีวิตของขวานและยังทำเหมือนชีวิตของขวานลั่นทดมากๆทำให้มีหมอฝีมือดีติดต่อมาขอผ่าตัดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายขวานเลยไปลาออกจากที่ทำงานและทำการเก็บกระเป๋าเขาไม่ลืมที่จะเอากระดูกของแม่ใส่กระปุกติดตัวไปด้วยขวานเอารถเก่าๆของแม่ที่มีอยู่ไปขายกับเพื่อนเพื่อที่จะเอาเงินเป็นค่ารถไปกรุงเทพโดยความที่มันเก่ามากและขายได้แค่ สองหมื่น เท่านั้นแต่ขวานก็ต้องยอมเอาเพื่อนบอกขวานว่าให้คิดดีๆว่าจะไปเอาแขนออกจริงหรอแต่ขวานก็ให้เหตุผลว่าลุงทวีไม่อยู่แล้วเขาไม่มีเสื้อใส่ทำเอาเพื่อนถึงกับอุทานว่าเหตุผลส้นเท้ามากๆสักพักหลอลี่คนขับรถทัวร์เป็นรุ่นน้องของขวานก็เข้ามาหาพอรู้ว่าขวานจะไปกรุงเทพก็ชวนให้ไปด้วยกันเพราะว่าเขาจะต้องเอารถไปส่งที่กรุงเทพอยู่แล้วพอถึงเวลาขวานกับหลอลี่ก็ออกเดินทางกันจากลำปางเข้าสู่กรุงเทพระหว่างทางทั้งสองคนก็ได้แวะปั๊มกลางดึกอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงหญิงสาวร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเป็นสุภาพบุรุษขวานก็เข้าไปช่วยทันทีเขาใช้สามแขนที่มีช่วยกันจับช่วยกันต่อยจนไอ้หื่นคนนั้นร่วงลงไปที่พื้นหลอลี่ก็จัดการถอดเสื้อผ้าไอ้หื่นออกและแม่สาวคนนี้เธอก็ชื่อว่านานาบอกขวานว่าจะไปตามหาแฟนที่กรุงเทพเธอก็เลยขอติดรถไอ้หื่นมาแต่โดนพาแวะข้างทางซะงั้นขณะเดียวกันนั้นหลอลี่ที่ค้นของที่เอามาจากไอ้หื่นก็เปิดกระเป๋าตังเจอบัตรประจำตัวและได้รู้ว่าไอ้หื่นมันเป็นตำรวจทุกคนก็เลยรีบขึ้นรถออกไปอย่างไวโดยที่มีนาตามมาด้วยนาที่รู้ว่าขวานจะไปตัดแขนออกเธอก็บอกว่าสามแขนแบบนี้ไปทำงานที่บ้านเธอสบายเลยที่บ้านเธอทำงานเก็บใบชากันเช้าวันต่อมาลอรี่พาทุกคนเลาะตามทางไปเรื่อยๆจนมาแวะจอดที่ที่หนึ่งและบอกให้ขวานกับนาไปหาข้าวกินกันก่อนระหว่างที่ทั้งสองคนกินข้าวกันอยู่นั้นทันใดนั้นเองลอรี่ก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมาพร้อมกับมีคนกลุ่มหนึ่งไล่ตามลอรี่ลอรี่ไปสตาร์ทรถขวานกับนาก็รีบกระโดดตามขึ้นรถไปลอรี่บอกว่าพวกนั้นเป็นนักเลงในบ่อนเมื่อกี้เขาเข้าไปเล่นเสียแล้วก็ติดตังไว้รถออกไปได้สักพักสุดท้ายก็หนีไม่รอดคนพวกนั้นตามมาดักหน้ารถลอรี่ก็เลยพุ่งชนจนรถเสียพวกนักเลงจับตัวทุกคนและค้นเอาเงินในกระเป๋าขวานไปจนหมดและตำรวจก็เข้ามาพอดีแต่โชคร้ายก็คือตำรวจที่มาก็คือไอ้หื่นที่พวกขวานไปลุมเมื่อคืนนี้นั่นเองขวานลอรี่และนาโดนจับมาที่โรงพักสักพักตำรวจหื่นก็ออกมาบอกให้ปล่อยตัวทุกคนเพราะว่านาเอารูปก้นที่มีปานดำของเขาที่เธอถ่ายไว้เมื่อคืนมาขู่บอกว่าจะเอาไปประจานและจะเอาให้เมียของตำรวจดู หลังจากนั้นหลอลี่ก็พาขวานและนามานอนที่บ้านของคนรู้จักเพราะว่าเขาต้องซ่อมรถแต่พอเจ้าของบ้านรู้ว่าขวานมีสามแขนสองผัวเมียเจ้าของบ้านก็คุยกันว่าขวานจะมาเป็นตัวกาลากินีหรือเปล่านาที่ยืนแอบฟังเจ้าของบ้านคุยกันอยู่ก็รู้สึกไม่ดีหลอลี่บอกให้ขวานกับนาไปนอนก่อนเขาจะซ่อมรถแต่อยู่ๆกลางดึกนาก็รีบมาปลุกขวานเพราะว่าหลอลี่กำลังจะหนีไปแถมเอาเงินที่ขวานซ่อนไว้ไปด้วยหลอลี่ตะโกนบอกขวานว่าเขาขอยืมไปต่อทุนก่อนขวานกับนาก็เลยต้องพากันออกมานอนที่ศาลาข้างทางตอนเช้าก็โบกหารถติดไปด้วยแต่คันแล้วคันเล่าพอเห็นแขนของขวานก็พากันหนีกระเจิงนาก็เลยต้องเป็นคนเรียกเองทั้งสองคนแวะมาลงที่ตลาดที่หนึ่งนาที่เห็นเงินผ้าป่าเธอก็แอบไปขโมยเพื่อมาซื้อข้าวขวานก็ไม่ยอมกินเพราะคิดว่าเป็นเงินสกปรกแต่นาก็บอกว่าเจ้าของเงินเขาทำบุญและเธอก็เอามาเพราะไม่มีเงินซื้อข้าวกินยังไงเจ้าของก็ได้บุญอยู่แล้วขวานก็ยืนยันที่จะไม่กินเขาหากินเองได้โดยไม่ต้องขโมยและขวานก็ไปปีนเก็บฝรั่งบ้านใครไม่รู้มากินบอกว่าของแบบนี้กินได้เจ้าของไม่สนใจแล้วและขวานกับนาก็ออกเดินทางกันต่อเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนาคิดว่าขวานเป็นคนดีคนหนึ่งที่ไม่เคยมองเธอแค่หน้าอกต่อให้เธอจะแต่งตัวแบบไหนก็ตามนากับขวานมายืนโบกรถเพื่อที่จะขอติดรถไปด้วยพอมีคนจอดขวานก็ให้นาขึ้นก่อนแต่เขาไม่ยอมขึ้นขวานบอกให้แยกกันไปง่ายกว่านาเลยตะโกนบอกขวานว่าให้เธอไปคนเดียวและถ้าเธอโดนฉุดอีกจะทำยังไงและนาก็หายไปพร้อมกับรถคันนั้นขวานเดินมาที่ปั๊มและก็แอบติดรถมากับเขาด้วยแต่ไปไม่ได้ถึงไหนขวานก็เกิดปวดท้องและขอให้รถหยุดและก็ลงไปปลดทุกข์ข้างทางดูเหมือนว่าขวานจะท้องเสียจากฝรั่งที่ไปเก็บมากินเมื่อกี้เขาหมดแรงนอนอยู่ในป่าข้างทางพอรู้สึกตัวก็ออกมาหารถเพื่อเดินทางต่อแต่รถคันที่ขวานติดมานี้ดันเป็นรถที่ขนแรงงานต่างด้าวและก็โดนตำรวจเรียกตัวตำรวจให้ทุกคนร้องเพลงชาติมีแค่ขวานคนเดียวเท่านั้นที่ร้องได้แต่ขวานกลับไม่มีบัตรประชาชนซะงั้นแถมยังมีสามแขนอีกขวานก็เลยโดนจับตัวมาที่โรงพักขวานพยายามบอกและอธิบายว่าเขาเป็นคนไทยและโดนขโมยกระเป๋าตังไปตำรวจก็ไม่ยอมเชื่อแต่โชคก็เข้าข้างขวานเมื่อตอนนี้นาก็อยู่ที่โรงพักนั้นเหมือนกันเธอโดนคนขับรถที่นั่งมาด้วยลวนลามอีกแล้วนามาช่วยยืนยันกับตำรวจจนขวานถูกปล่อยตัวทั้งสองคนก็ได้ร่วมทางกันอีกครั้งแต่นาก็ยังงอนขวานอยู่ที่ทิ้งเธอนาบอกว่าแฟนเธอทิ้งเธอไปคนหนึ่งแล้วแฟนเธออยากเป็นนักมายากลก็เลยหนีตามพวกที่เล่นตามงานวัดหายไปเป็นปีไม่เคยมาหาเธอเลยจนมีคนไปเจอว่าเล่นอยู่ร้านคาเฟ่ในกรุงเทพขวานที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรบอกแค่ว่าเขาดีใจที่ได้เจอนาอีกครั้งและทั้งสองคนก็เดินจับมือเดินหน้ากันต่อไปตอนมืดขวานกับนาพากันมาติดฝนอยู่ข้างทางก็เลยต้องเข้าไปแอบนอนในพิพิธภัณฑ์ระหว่างที่นาเปลี่ยนเสื้ออยู่อยู่ๆขวานก็พูดขึ้นมาว่าขอจับนมหน่อยนาก็เลยรีบเดินออกมาบอกว่าไม่มีใครสนใจอย่างอื่นในตัวเธอเลยหรอไม่ต้องจับได้ไหมขอแค่จูบเธอก็พอขวานก็รีบบอกว่าไม่เอาเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่สุดท้ายขวัญก็ยอมทำตามที่นาขอแต่ยังไม่ทันจะได้จูบลุงยามก็เข้ามาซะก่อนและหลังจากนั้นลุงยามก็ยอมให้ทั้งสองคนนอนที่นี่แต่ต้องออกไปแต่เช้าตัดมาตอนเช้าขวัญกับนายยังนอนไม่ตื่นแต่ด้านล่างมีเด็กๆเข้ามาทัศนศึกษากันแล้วพอทั้งสองคนได้ยินก็ต้องรีบตื่นและพากันออกมาระหว่างที่นามาแวะซื้อน้ำจากเหรียญที่เธอขโมยมาจากวัดขวานที่นั่งรออยู่ทันใดนั้นเองก็มีรถวิ่งมาด้วยความเร็วกำลังจะพุ่งชนเด็กหมาและแมวขวานก็เลยรีบเข้าไปจับทั้งสามคนไว้พร้อมกันสุดท้ายก็เลยปลอดภัยทั้งเด็กหมาและแมวชาวบ้านตรงนั้นก็พากันชื่นชมขวานที่เป็นฮีโร่หลังจากนั้นพ่อของเด็กก็พาขวานและนามาที่บ้านและก็ให้เงินเป็นการตอบแทนอาตีที่ขวานช่วยเอาไว้ก็มาเล่นกับแขนของขวานด้วยความสนุกสักพักแม่ของอาตีก็เรียกมากินข้าวและไล่ให้อาตีไปล้างมือเพราะว่าไปจับมือของขวานมาขวานรับจานปลานึ่งจากแม่ของอาตีจนนิ้วเผลอจุ่มลงไปในนั้นทำให้ปลาจานนั้นไม่มีใครกินเลยนอกจากขวานและนาอยู่ๆอาตีก็ไปขี้ปลาในจานกินเข้าพ่อแม่อาตีก็ต่อว่าใหญ่และก็ว่าเป็นภาษาจีนว่าขวานเป็นตัวเชื้อโรคไม่ให้กินโดยที่ไม่รู้เลยว่าขวานฟังภาษาจีนออกหลังจากนั้นขวานกับนาก็มานอนกันที่รถทัวร์ขวานเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้นาฟังบอกว่าพ่อหนีเขากับแม่ไปเพราะรับไม่ได้ที่เขาเกิดมามีสามแขนแม่เลี้ยงเขามาด้วยตัวคนเดียวจนแม่ได้ข่าวว่าพ่อไปอยู่ที่กรุงเทพแม่ขอให้ขวานพาไปกรุงเทพเพื่อหาพ่อแต่เขาก็ไม่เคยพาไปจนแม่เสียเขาไม่กล้าพาไปเพราะกลัวพ่อจะทำท่ารังเกียจใส่เขาเขาเหมือนตัวเชื้อโรคมาตั้งแต่เด็กไปไหนเขาก็ไม่กล้าไปขวานพูดไปร้องไห้ไปด้วยความน้อยใจนาที่ฟังอยู่ก็เศร้าไปด้วยแล้วก็ร้องไห้ตามนาเข้าไปปลอบขวานแล้วก็ก้มลงไปจูบขวานและนาก็หลับไปในอ้อมกอดของขวานจนเช้าตัดมาที่ทั้งสองคนมาถึงกรุงเทพขวานพานามาที่ร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่าปอกุ้งเผาทั้งสองคนเข้าไปนั่งในนั้นเพื่อรอแฟนของนาและนาก็ได้เห็นแฟนเธอจริงๆที่มาเล่นมายากลที่นี่และดูเหมือนว่าเขาจะมีแฟนใหม่ที่แสดงอยู่ด้วยกันแล้วทางด้านขวานที่ไปเข้าห้องน้ำก็ดันไปมีเรื่องเพราะเขาไปช่วยคนที่กำลังถูกลุมเขานึกถึงคำของแม่ที่บอกว่ามีสามแขนมากกว่าคนอื่นต้องสู้เขาได้และตั้งแต่เด็กจนโตขวานไม่เคยสู้ใครได้เลยจนตอนนี้ขวานเดินสะบักสะบอมมาหานานาก็ช่วยทำแผลให้และเธอก็บอกกับขวานว่าเธอจะกลับบ้านและก็ขอไม่ให้ขวานไปตัดแขนที่สามออกขวานก็ไม่ตอบอะไรและส่งเงินให้นาเป็นค่ารถกลับบ้านไปหลายวันต่อมาขวานได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วและได้ออกรายการอีกครั้งขวานกลับมาที่บ้านและเก็บเสื้อสามแขนที่เขามีทั้งหมดเขาเข้าไปที่ร้านของลุงทวีเพื่อหยิบเสื้อตัวที่ลุงทวีตัดให้แล้วก็ไปที่งานเผาศพของลุงขวานได้เจอกับลินและแฟนใหม่ก็เข้าไปแสดงความยินดีขวานที่ตอนนี้มีแค่สองแขนเหมือนคนทั่วไป แต่เขากลับไม่รู้สึกว่ามีความสุขเลยตอนมีสามแขนเขามีความสุขมากกว่านี้ขวานกลับไปทำงานที่เดิมในตำแหน่งเดิมก็ทำได้ไม่ดีเท่าเดิมจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนตอนที่มีสามแขนทำให้ขวานนึกถึงแม่และบอกว่าเขาอยากเป็นคนพิเศษแบบที่แม่บอกเขาไม่อยากเป็นคนธรรมดาแล้ววันหนึ่งขวานได้รับจดหมายจากนาและดูเหมือนว่าขวานก็คิดถึงนาเหมือนกันเขาก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปหานาที่ไร่พอขวานได้เจอนาที่กำลังเก็บชาอยู่เขาก็รีบเข้าไปกอดนาด้วยความคิดถึงจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องกอดเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย